ณผืนป่าอันกว้างใหญ่ ที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยสัตว์นานาพันธุ์ มีช้างน้อยตัวเล็กๆสีชมพู ที่รักการเล่นฟุตบอลเป็นชีวิตจิตใจ ฉันน่ะชอบเล่นฟุตบอลที่สุดเลย ไม่ว่าช้างน้อยจะเดินทางไปที่ไหน ก็จะเล่นฟุตบอลทุกที่ ไม่ว่าจะเป็นในป่า หรือในห้องนอน โอ้ยเล่นฟุตบอลดีกว่าในห้องนอนนี่แหละ <laughs> เตะเลยนี่แน่ฟีฟ่าปีหน้าเราจะไปฟีฟ่าปีหน้าเราจะไปฟีฟ่า <laughs> สนุกจังเลยว้าวว้าว ลูกใส่ให้ล็อกบรูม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  บูม โอ้ แย่แล้วทำยังไงดีล่ะ ช้างน้อยเตะลูกฟุตบอลไปโดนนาฬิกาของขวัญวันเกิดที่คุณพ่อคุณแม่ให้อะถ้าคุณพ่อคุณแม่รู้นะจะต้องโดนทำโทษแน่ๆเลยอุ้ยช้างน้อยอะหนีไปซ่อนก่อนดีกว่า ไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้ว ในวันถัดมาช้างน้อยก็เดินทางไปโรงเรียนเหมือนเช่นทุกๆวัน ไปที่ไหนช้างน้อยก็เล่นฟุตบอล ไม่ว่าจะอยู่ในห้องเรียนช้างน้อยก็เล่นฟุตบอล เตะเลยเตะเลยนี่แน่ นี่แน่เมื่อคืนเนี่ยฉันทำประตูให้กับชิลี <laughs> วู ว้าว ลอ นี่ต้องโดนลูกมหาภัยวูวูวู วู ว้า แย่แล้วทำยังไงดีอะช้างน้อยเตะลูกบอลไปโดนแจกันของครูสมศรีถ้าครูรู้นะครูจะต้อง ตีเราแน่ๆเลยอุ้ยช้างน้อยหนีก่อนดีกว่า ไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้วหนีต้องโดนคุณครูตีอุ้ยถ้าคุณพ่อคุณแม่รู้ว่านาฬิกาแตกก็จะต้องโดนทำโทษเหมือนกันนะเนี่ย และทันใดนั้นเองช้างน้อยก็ได้พบกับหัวใจแห่งความถูกต้อง
ช้างน้อย เจ้าทำความผิดมาใช่ไหม ข้ารู้นะ เจ้าน่ะทำนาฬิกาที่คุณพ่อคุณแม่ซื้อให้ในวันเกิดแตกใช่ไหม
เฮ้ย คุณหัวใจรู้ได้ยังไงอะคะ
แล้วเจ้าเนี่ยยังทำแจกันของครูสมศรีแตกอีกใช่ไหม
อุ้ยเรื่องนี้ก็รู้อีกด้วยอะ
แล้วช้างน้อยจะทำยังไงต่อไปจ๊ะ
ช้างน้อยไม่รู้ช้างน้อยไม่กล้าพูดความจริงค่ะ
ช้างน้อยถ้าเจ้านี่นะไปยอมรับกับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณครูพวกท่านน่ะจะต้องอภัยให้ช้างน้อยแน่ๆเพราะช้างน้อยกล้ายอมรับผิด
หรอแล้วช้างน้อยจะไป ช้างน้อยไม่กล้าพูดความจริงนี่คะ
งั้นเอาอย่างนี้แต่เราจะช่วยเจ้าแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวเท่านั้นนะ
ครั้งเดียวเท่านั้น
เราจะมอบหัวใจแห่งความถูกต้องนี้ให้เจ้า
หัวใจแห่งความถูกต้อง
ใช่
โอ้ย ว้าว ช้างน้อยอ่ะมีความรู้สึกว่ามีความกล้าหาญขึ้นมาในทันทีเลยล่ะแต่นี่เพื่อนเพื่อนเพื่อนๆคะช้างน้อยจะไปบอกคุณพ่อคุณแม่เรื่องนาฬิกาแตกดีไหมคะ เหรอเอ้ยเพื่อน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 ช้างน้อยอ่ะคุณจะไปบอกคุณครูสมศรีเรื่องที่แจกันแตกดีไหมคะ ถ้าได้กำลังใจเต็มเปี่ยมอย่างนี้เนี่ยนะช้างน้อยอ่ะมีความกล้าขึ้นมาที่จะไปพูดความจริงแล้วล่ะ ช้างน้อยจึงเดินทางไปบอกความจริงให้กับคุณพ่อคุณแม่และครูสมศรีรู้ น้องๆก็เหมือนกันนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำความผิด เราต้องกล้าที่จะยอมรับความจริงน้องๆนี่ให้สัญญากับช้างน้อยด้วยมา ว่าจะพูดความจริงสัญญาไหมคะ ขอดูมือหน่อยสัญญาไหมคะ พูดพร้อมกันนะว่าสัญญาจะพูดความจริงสัญญานะ1 2 3สัญญา เอาล่ะอย่างเงี้ยช้างน้อยก็มีความสุขแล้วถ้าอย่างนั้นนะช้างน้อยไปเล่นฟุตบอลต่อแล้วนะ บ๊ายบายค่ะ และช้างน้อยก็มีความสุขกับการเล่นฟุตบอลและก็กล้าพูดความจริง